ของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยนะคะ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆจุ่มน้ำก่อน <laughs> น้ำไหลมาจ้ะมาจ้ะ เดี๋ยวอาบน้ำให้กุ้งก่อน จับกุ้งอาบน้ำ อันนี้ก็ไม่ใช่ช้อนธรรมดานะคะช้อนยักษ์ <laughs>
3, 2, 1.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะเป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเมนูตำแตงนะคะตำแตงกุ้งสดนะคะ มาทุกคนมาแซ่บด้วยกันนะคะ มาก่อนอื่นเราก็ต้องล่องคอกันก่อนนะจ๊ะ เย็นชื่นใจ มาจ้ามาจ้าทุกคนวันนี้ตำแตงเด้อ วันนี้มีกระเจี๊ยบมีสตอนะคะ มีหอมญี่ปุ่น มาจ้า ของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยนะคะ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ จุ่มน้ำก่อน <laughs> น้ำไหลมาจ้ะมาจ้ะ พลาดไม่ได้อยู่แล้วตอน ปลาแดก อืม อืม อันนี้ก็ไม่ใช่ช้อนธรรมดานะช้อนยักษ์ <laughs> เขือเทศ เดี๋ยวอาบน้ำให้กุ้งก่อน จับกุ้งอาบน้ำ ไข่ต้ม โอเคค่ะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ มากินด้วยกันอีกนะคะ ของแซ่บของอร่อยของนัวนะคะ ช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ บ๊ายบาย